วันนี้ยกเครื่องแล้วนะครับนะฮะ ยกเครื่องใส่ละนะฮะ อันนี้ก็ RT 100นะครับ RT 100นะคูโบต้านะครับตัวนี้ก็สตาร์ทง่ายครับสตาร์ททีเดียวก็ติด อันนี้ก็คือยกเครื่องไว้แล้วคราวต่อไปก็จะไอ้สายพานแล้วก็ ไอ้ตั้งระบบเบรกคลัตช์นะครับ ก็คงจะทดลองขับนะครับนี่วันนี้ก็ใส่ละ นะฮะก็ขอบคุณ นะฮะ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่มา ชมแล้วก็ให้กำลังใจนะฮะ ญาติทางบ้านขามนะครับ พ่อน้องแป้งมาช่วยยก นะครับ อันนี้ก็คนเคารพนับถือกัน ถือว่าเป็นญาติสนิท นะฮะ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับเครื่องก็ยังสดๆอยู่ นะฮะวันนี้ก็ นี่แหละครับ ยกเครื่องละ เดี๋ยววันต่อๆไปก็คงจะ ได้ตั้งใส่สายพานแล้วก็ตั้งศูนย์ตั้งอะไร ระบบเบรกคลัตช์ก็ถือว่าน่าจะทดลองได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีFC ไว้เพียงเท่านี้ในการรายงานความก้าวหน้าของรถไถดัดแปลงนะครับ สวัสดีครับ